คอลัมน์ คนปลายซอย ปฏิทินใจไทยทั้งชาติ ยากนะ และเป็นไปไม่ได้เลย ที่วันที่ ห้า ธันวาคม จะเลือนหายไปจากจิตใต้สำนึกคนไทย ตราบเท่ามีลมหายใจ ยามเหนื่อยยาก ทุกข์ทับถมครั้งใด ยากไขว่คว้าสิ่งใดยึดเกาะ พลันภาพพ่อบนฟ้าผุดขึ้นมาในห้วงจิต พ่อพระเสโทท่วม สะพายกล้อง ถือแผนที่แผ่นใหญ่ เสด็จลุยน้ำ ลุยโคลน ลุยป่า ทรงนำหน้าไปในทุกถิ่นทุรกันดาร สำรวจสภาพดิน แหล่งน้ำ เพื่อชีวิตการทำกินที่ดีขึ้นของพสกนิกร ครั้งนั้นความเหนื่อยล้า ทุกข์ ท้อแท้ พลันหาย ความฮึกเหิม ฮึดสู้ ราวปาฏิหาริย์ พลันเกิดขึ้นแทน ในเมื่อพ่อบนฟ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยังทรงตรากตรำ ลำบาก เพื่อคนอื่นขนาดนี้ แล้วเรา แค่ธุลีใต้เบื้องพระยุคลบาทพ่อ จะทุกข์ยาก ลำบากเหนื่อยบ้าง ตามครรลองชีวิต แค่นั้น ท้อแท้ สำอางสำออย ช่างน่าอายนัก ผมเกิดมาตั้งแต่จำความได้ พ่อบนฟ้าไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์เลย เสด็จเวียนไปประทับอยู่กับประชาชน ทั้งเหนือ อีสาน ใต้ มากกว่าประทับอยู่ในพระราชวังสวนจิตรลดา ผมจำได้ดี ว่าหลังจากพ่อบนฟ้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จประพาสสหรัฐอเมริกา ยุโรป รวม สิบสี่ ประเทศ เมื่อ หกสิบสาม ปีที่แล้ว เป็นเวลานาน เจ็ด เดือน คือจาก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม และเสด็จนิวัตประเทศไทย เมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ จากนั้นแล้ว พ่อหลวงไม่เสด็จออกนอกประเทศอีกเลย ทรงใช้เวลาตลอดพระชนชีพ สุขทุกข์อยู่กับพสกนิกรของพระองค์ในประเทศ การเสด็จประพาส สิบสี่ ประเทศครั้งประวัติศาสตร์นั้น พ่อบนฟ้าทรงมีพระราชดำรัสอำลาประชาชน ใจความตอนหนึ่งว่า ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย เมื่อปีใหม่ ข้าพเจ้าได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า ประเทศต่างๆได้เชิญให้ไปเยี่ยมเป็นทางราชการ บัดนี้ถึงกำหนดที่ข้าพเจ้าและราชินีจะได้ไปประเทศเหล่านั้น พรุ่งนี้จะออกเดินทางจากกรุงเทพไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาก่อน แล้วจะไปประเทศอื่นๆในยุโรปอีก สิบสาม ประเทศ การไปต่างประเทศคราวนี้ ก็ไปเป็นทางราชการแผ่นดิน เป็นการทำตามหน้าที่ของข้าพเจ้า ในฐานะเป็นประมุขของประเทศ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ในสมัยนี้ ประเทศต่างๆไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอ จะว่าชนทุกชาติเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ จึงควรพยายามให้รู้จักนิสัยใจคอกัน ทั้งต้องผูกน้ำใจกันไว้ให้อีกด้วย ไกรฤกษ์นานา นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ยุโรป เล่าถึงเบื้องหลังพระราชกรณียกิจรัชกาลที่เก้าในนานาประเทศ ไว้ในงานครบรอบ หกสิบ ปีของการเสด็จเยือนสหรัฐยุโรปตอนหนึ่ง และนพพรวงศ์อนันต์ บี บี ซี ไทย บันทึกเป็นข่าว ดังนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ชนะสงครามจัดระเบียบโลกใหม่ พร้อมกับรุกคืบกินแดนของหลายประเทศในยุคแห่งการแสวงหาเอกราชจากประเทศเจ้าอาณานิคม จึงปะทะกับขบวนการท้องถิ่นปลดแอก ที่รับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ ส่วนประเทศในเอเชียที่พึงพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก ต่างพวักพวน และตกลงกันไม่ได้ว่า จะใช้ระบอบการปกครองแบบไหน แม้บริบทไทยต่างจากชาติอื่น ไม่ต้องต่อสู้เพื่อเอกราชจากเจ้าอาณานิคม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า สงครามโลกครั้งที่สอง กระทบเสถียรภาพทางการเมืองของไทยอย่างยิ่งยวด ระหว่างกลุ่มการเมืองที่ยืนเคียงฝ่ายสัมพันธมิตร นำโดยปรีดีพนมยงค์ กับกลุ่มที่สนับสนุนฝ่ายอักษะ นำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม ทว่าความขัดแย้งของฝ่ายปรีดี จอมพลป.ถูกสกัดด้วยการยึดอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้ ร้อย นำไปสู่การกวาดล้างผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่าย และการกระชับสัมพันธ์กับสหรัฐ ขณะเดียวกัน ภาพลักษณ์ไทยในสายตาโลกตะวันตกยังไม่สู้ดีนัก เป็นเพราะไม่มีใครอยากเปิดบ้านต้อนรับไทยในฐานะพันธมิตรของญี่ปุ่น แต่ขณะเดียวกัน สยามก็ไม่เคยประกาศสงครามกับสหรัฐมาก่อน เหตุที่สหรัฐเป็นประเทศแรกที่เสด็จเยือน เพราะในเวลานั้น สหรัฐถือเป็นพี่ใหญ่ เป็นอภิมหาอำนาจ มีความสำคัญสูงสุดในเชิงสัญลักษณ์ และกลายเป็นใบเบิกทางไปสู่ยุโรป นอกจากนี้ ไทยเป็นพันธมิตรทางสนธิสัญญาชาติแรกของสหรัฐในภูมิภาคนี้ และเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ขาดหายไปถึง ยี่สิบเก้า ปี นับจากในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเสด็จประพาสในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่สำคัญเป็นการประกาศว่าไทยเป็นประเทศที่อยู่ในค่ายของโลกเสรีอย่างเต็มที่ เราพูดกันตามประสาคนมีความรู้สึกนึกคิด ก็จะเห็นว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นใช่ว่าจะสุขสบายอย่างที่บางคนเข้าใจและพูดจา จริงๆแล้ว การเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงทศพิธราชธรรมนั้น คือพระผู้รับภาระแบกแผ่นดิน หรือพูดอีกที คือพระผู้แบกรับสุขทุกข์ในความเป็นชาติ เพื่ออาณาประชาราษฎร์ได้อยู่เป็นสุข เอกราช เสรี เราทั้งหลาย ผู้อยู่ใต้ร่มเงาพระบารมีไม่รู้หรอกว่า แต่ละช่วงกาลเวลาของแต่ละสถานการณ์บ้านเมือง พระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงแบกรับ ทั้งทางกายและทางใจหนักหนาขนาดไหน ถ้าเราคิดย้อนอดีตและช่วงแต่ละตอนของเหตุการณ์ทั้งภายในภายนอก อันมีผลกับชะตาอนาคตประเทศไทย และค่อยๆลำดับภาพ ประเทศเรารอดและผ่านพ้นวิกฤตแห่งวิบากแต่ละช่วงมาได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยหรือเพราะบังเอิญ หากแต่ด้วยพระอัจฉริยภาพ ด้วยพระวิสัยทัศน์ และด้วยขัตติยมานะกษัตริย์แห่งพ่อบนฟ้าของเราโดยแท้ ชาติไทยในร่วมศตวรรษนี้ จึงธำรงเอกราชเสรี พึงผงาดเป็นหนึ่งในชาติก้าวหน้าสู่ระดับอารยชาติในโลกได้ ที่ผมกล่าวเช่นนี้ได้ ใช่ว่าพูดเอง หากแต่มีวาสนาได้พบพาหลายๆท่าน ที่ได้ถวายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท และเล่าบางเรื่องบางเหตุการณ์ให้ฟัง กระทั่งในช่วงสถานการณ์สู้รบชีวิตต่อชีวิต อย่าง สามถึงสี่ วันก่อน มีนายทหารอดีตนักบินท่านหนึ่งมาเยี่ยม เล่าถึงตอนบินถวายอารักขา ขณะพระองค์ทรงบุกป่าฝ่าดอย ท่านได้เล่าหลายๆอย่างที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองให้ฟัง และสุดท้าย อดีตนักบินท่านนั้นบอกว่า พวกที่คิดชนกับพระองค์ท่าน ผลบั้นปลายไม่มีดีเลยสักคน คำว่าชนหมายถึงใครที่มุ่งร้าย คิดลบหลู่พระองค์ท่าน ก็ไม่มีใครทำอะไรหรอก แต่มีอันวิบัติเป็นไปเอง เพราะในหลวงท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พูดแล้วก็คุยอวดสักนิด ก่อนท่านกลับ ได้ควักสมเด็จบางขุนพรหมให้ผมหนึ่งองค์ บอกว่าได้มาตอนจอมพลประภาสจารุเสถียร เปิดกรุวัดบางขุนพรหม ปี สองพันห้าร้อย นี่ต้องบอกว่า ด้วยพระบารมีพ่อบนฟ้าโดยแท้ เพราะอดีตนักบินท่านนั้นบอกถึงเหตุที่มอบให้ผมว่า เพราะผมยึดมั่นในชาติ ศาสตร์ และสถาบันพระมหากษัตริย์ กราบสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระผู้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พระผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณไพศาล ต่อความเป็นชาติไทย ดำรงต่อพสกนิกรชาวไทย และผู้เข้ามาพึ่งอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารทั้งหลาย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพนี้ ข้าพระพุทธเจ้า เปลวสีเงิน ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เปลวสีเงิน ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก